ลูกหลานมาตรงเทพซื้องัวให้แม่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับผมลูกหลานมาตรงเทพซื้องัว ให้บ่ครับแม่ ดีใจบ่
ดีใจอยู่
โอ้ผู้ใดเลี้ยงให้ครับแม่
สิไปให้เป็นพ่อเฒ่าเพิ่นนี่ละเลี้ยง้
โอ ซื้อหลายปานใดครับแม่
ได้ปานใด
45,000บ่ครับแม่ลูกลูกแม่บ่ครับ
ครับผม
ครับถือว่างามนะครับเด้อใส่ได้ครับผมความสูงเฮาหลายปานใด เพิ่นว่าหลายปานใดความสูงบ่ได้ถาม
เท่าไหร่พูดนี่
ประมาณ100
104บ่
104นะครับเนาะโอ้แข้งขาดีครับผม
งามบ่
งามงามครับโครงสร้างดีครับเรื่องแดงหน้าสดดีครับผม สดสดนะครับเด้อลูกเขาครับพี่น้อง ลูกแม่แม่ลูกลูกสีนวลครับพี่น้อง กินนมครับ นมดีสีเต่าแดงดีครับผม หน้าทางดังคมครับพี่น้องบ่มีตำหนิหยังเนาะครับเนาะ
มี
หูสอยจักหน่อยบ่เป็นหยังครับ คือว่า
โอ้ย
บ่มีตำหนินะครับผมคำคูณครับแม่ คำคูณคำคูณฮู้เรื่องง่ายๆเด้อเนาะแม่เนาะ
เลี้ยงง่ายๆเลยล่ะ
ว่า นอนสอนง่ายกินจริงแข้งขาดี บ่ฟึดบ่ฟัดดอกครับผม
ยายล่ะจะไปจับโอ้ยหลานก็จะมันคิด
บ่มีตุ่มมีหยังครับพี่น้องเด้อบ่มีตำหนิหยังแข้งขาดีบ่ทกบ่ถอนโอ้หลัง
ดี มา
เนื้อหนังเปดีครับพี่น้อง
นี่ตัวหนึงนี่ตัวหนึง
นี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ซื้ออีกตัวนึงบ่ครับผมตัวนี้หลายปานใดครับผม
ตัวนี้42ครับ
ตัวนี้42,000โอ้เนื้อหนังย่นๆนะพี่น้องเด้อมัดปัน แม่สาวครับผมแม่สาวเนาะ เพิ่น ซื้องัวให้แม่มาจากกรุงเทพนะครับหางดีหางลามหางลึกครับผมประมาณนี้ 42,000หน้านอกโม่ดีครับพี่น้อง แสดงว่ามี สายเลือดดีอยู่
ที่โอ
สายเลือด้ดี
ยเพิ่นว่า
42,000เพิ่นมาตรงเทพเพิ่นซื้องัวให้แม่
บอกแม่เนี่ย
โอ้ดีใจเนาะแม่เนาะดีใจนำครับพี่น้อง
ดีใจอยู่
คิดจังใด
นี่ล่ะจะเฮ็ดกัน
นี่ล่ะสำเงินฝากธนาคารกับบ่ปานแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ครับ FC สุผู้สุคนครับ เพิ่น
จับดีๆล่ะเอ้ย
มันๆนะแม่เด้อมันๆเห็น
โอ้ยคำ
ครับผม
แม่
โอ้ความสูงประมาณ140ได้บ่42,000เนื้อหนังเพิ่นตาถึงอยู่นั่น ครับ
เนื้อหนังดี
เนื้อหนังดีหน้าตาสด
โอ้ยอีหล่าคำคำ
ค้ำ มัน เกามันดู
โอ้โอ้โอ้
ระวังระวังบ่มี หลุนธรรมชาติบ่ หัวหลุนครับเด้อนี่ถือว่าสายพันธุ์เอาไปต่อ ยอดไปผสมพันธุ์ดีๆแม่ ครับผมมีหรือมีเบิ่งสุดปัด นี่ ตั้งไงมือเรื่องสุดเนาะนี่ซื้อว่าซื้อสิเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า แดงดีแสบตาเนื้อหลาย
โอ้ยล่ะบ่วางมาเสียกเลย
งามงามได้งัวงาม
พอดีล่ะจูงเลี้ยงเลยเมียฮอดนี่
หญ้าลิดหลายบ่แม่อยู่บ้านน่ะ
หญ้าก็พอได้เอ้หญ้าก็พอได้กินอยู่ดอก
พ่อได้กินอยู่ติ ครับผม ตัวนี้เพิ่น45,000เนาะ ครับผม
45,000
ลูกแม่แม่ลูกเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับสุดยอดสุดยอด
กูซื้อมาไงกูจ่ายกันเลย
ฝากธนาคารบ่ได้เงินเด้อซุมื้อนี้บ่ได้ดอกเด้อ ธ.ก.ส. มีแต่บัดอันดอกนำเฮาหลายๆ
แม่นอยู่ มีแต่เขาเอาดอกเนาะ
ครับผม ครับ ดีใจนำฮะ ดีใจครับผม
โอ้ย
ครับผม สองตัวเลยเกือบแสนเนาะแม่เนาะ ครับผม มันบ่กินน้ำมันนะ กินแต่หญ้า ครับ โอเคครับแม่คำคูณ พุนทวีครับผม โชคดีปีใหม่ครับ โชคดีตลอดไปครับผม สวัสดีครับพ่อ แยกบ่นี่
ฮะ
แยกมาแล้วบ่
แยกแล้วพุ่น แม่ขาย 40,000 พุ่น
แม่ขาย 40,000
เออ ยังลูก
ลูกมันบ่ทันขาย
เออ ลูก
ตัวนี้เปิดไว้หลายพ่อ
เปิดไว้ 30,000 ครับ
ครับ เปรียบเทียบราคา เออ งัวเด้อพี่น้องครับ
เออ ตัวนั้น 20,000
30,000 ถึง 20,000 ครับผม ลูก CY บ่พ่อ
CY ครับ CY
CY เนาะครับเนาะ 30,000 เลยแพงจักหน่อย
ต่อได้อยู่
ต่อได้ คุยกันได้เนาะครับ
คุยกันได้เนี่ย
อยู่บ้านใดพ่อ
อยู่สารคาม
สารคาม ฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
เบอร์โทรนะ ทีนี้ เบอร์โทรน้องก่อนนะ
081
081 ครับผม
107
107
3793
3793 ห้อย
ห้อยสุนิต
ห้อยสุนิต สารคามเนาะครับเนาะ
สารคาม
30,000 ครับ ลูก CY เด้อพี่น้องเด้อ แยกแม่ไปแล้ว
ตัวนั้น 25
นี่ 25 แดงจนแสบตาพี่น้องเด้อ มีเบอร์มีเรื่องพร้อมเนาะ
มีเบอร์ไปลง
ต่อได้แน่อยู่ดอก
ครับ โครงสร้างใหญ่ดีพี่น้อง ก็ได้รถได้คือเก่า
แมวใหญ่
ครับผม
ขาย 40,000
แม่ขาย 40,000 ไปแล้ว เหลือสัตว์ลูก 30,000 ครับพี่น้อง เครื่องดำ เครื่องดำดีนะครับเด้อ มันถ่ายโครงสร้างใหญ่ อันนี้ 25 ครับพี่น้อง บ้านเฮา แม่โตแม่น้อยคือกัน แม่สาวน้อยครับ 25 ครับผม เอายาเด่นนี่ล่ะ ขายแม่ดอก ออกโบดบ่ตัวนี้ดำๆ จากโบดบ่ดำมาได้เนาะ บ่โบดตัวนี้ เครื่องดำจักหน่อยเนาะ ครับผม โอเคครับ มันๆ ครับผม พ่อสวัสดีครับ
ครับ
แม่ลูก ลูกแม่บ่พ่อ
บ่ คนละอย่างเลย
บ่
ตัวนั้นแม่บ่ได้เอามา
อันนี้แม่อย่างเดียวบ่ครับผม
แม่อย่างเดียว มันอย่างเดียว เดี๋ยวเดือนเดียวก็ออกลูก
ได้ 8 เดือนบ่ครับพ่อ
แม่น
ลูกเต้าเล่าไผครับผม
ฮะ
ลูกในท้องลูกเต้าเล่าไผเนาะ
โอ้ย เสื่องไว้แล้ว คุณถามเขาเด้อ
โอ้
ไปเสื่องนำเขาเด้อ
มันเปิดไว้หลายเนี่ยพ่อ
45,000
45,000
ครับ
โอ้ สูง สูงบ่ 145
สิว่าปานนี้ประมาณนี้ล่ะครับ
คำคนนี่ติ
ครับ
สูง
โอ้ย 40,000 นี่
45,000 ครับ ดิ้นดึกๆ แล้วเนาะพ่อเนาะ
เต้นตัวเนาะครับ
8 เดือนแล้ว
ครับ
พร้อมกินน่อง เดือนหน้าได้อพี่น้อง 45,000 45,000 ครับ หางโคดีนะครับเด้อ งามงามงามครับ เครื่องดำ เครื่องดำนะครับเด้อ 45,000 ความสูง 140 บวกได้ครับผม ออกบดบ่พ่อ ออกบดบ่
บด
ตาดำจักหน่อยเนาะ ขอบตาดำ ขอบหูดำนะพี่น้องเด้อ อันแดงๆ นี่หลายปานใดพ่อนี่ราคาครับ
26
26
ครับ
เนื้อหนังดีเนาะ ครับ แดงสดดีนะพี่น้องเด้อ แม่สาวน้อยบ่พ่อ
ครับ
ลึงมีหรือมีลึงบ่พ่อ
มี
หัวโหนกหัวงามครับ ถือว่าใส่ได้งามๆ แดงๆ 26 คุยกันได้คือเก่า ม่านพร้อมออกเด้อพี่น้องเด้อพร้อมกินน้อง 45,000 ครับผม
ขายก็1,000ก็ได้
โบดเครื่องดำ อ๋อสวัสดีครับพ่อปีใหม่ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุภูสุคน ครับผม
วานบ่มาแหม
กำลังมาครับผมกำลังมาจากกรุงเทพฯ ไล่ให้เพิ่นครับผม บ่ได้ขายกระสร้างว่าแต่ได้ไล่ออกโทรทัศน์
47
โอ้ผู้ใด ต่อเป็นร่องอยู่ครับผม โอ้หัวหนากเนาะโม่สดๆได้อพี่น้องเด้อหน้าตาคมเนาะ
เพียงบ่ได้ เพียงได้ก็
สุกนี้
พบปัญหาเนี่ยพระน่ะนายให้เลือกเว้นหนีไกล
ครับผม
นี่ ตามราคานี่
เอาอหย่างนี่แพะบ่ เอาพี่น้องเอ้ย แพะคือหมาน้อยเนี่ยหมาน้อยบ่
แกะมาน้อยมาน้อย
แกะเบิ่งเขา
แล่นหาแม่มัน
เพิ่นเอาสนามมาขายกันบ่
เพิ่นใส่ซาเล้งมาขายรถพ่วงมาขาย
โตเท่าใดเนาะน้อยๆนี่เนาะจักนำเพิ่นเนาะ
ตัวละ 700 1,000 บาทนี่ละ
โอ้
มันซื้อไปตัวนึงก็ 700
เปิดให้เราเจ้าไหน
บ่ครับกำลังเบิ่งแกะน้อยอยู่นี่
เปิดให้เนี่ยเปิดให้
ตกใจว่ามันหมาดำนี่หยังแล่น
เปิดงัวมาเปิดแกะ
หลายปานใดก่อน ขอราคาครับผม
47
สวัสดีครับพี่น้อง FC สุภสุคนนะครับเด้อ เบิ่งงัวนำกันพี่น้องงามๆนมดีซีเต้า 47,000 เนาะครับเนาะ
แม่น
ของพอลั่นคนเดิมพอลั่นนามน ลูกผู้ลูกผู้ป่ะครับ
ลูกผู้เขา
47,000
ต่อรองได้
ต่อรองได้คุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อมีรถรับส่งจากกิโลครับผมฟรีนี่
50 โล
50 โลนะครับเนาะน้ำมันแพงเนาะ
แม่น
ความสูงเฮาหลายปานใดเนาะ
140เป็นเนี่ย
140ขึ้นเนาะครับผมลูกก็ได้จักประมาณ
5 เดือนกว่า
5 เดือนกว่าลูกผู้เนาะ ลูกเขาลูกไผ่น้อยเนาะ
พริกแดง
พริกแดงลูกเต้าพริกแดงนะพี่น้องเด้อ 47,000ต่อรองได้ โอ้กระบาลใหญ่ครับพี่น้อง เขากลางดี
ก็เอาหัวน้อยจนรอดเสียกมัน
หน้าตาสดดีนะพี่น้องเด้อ
เออจังเอาเดี๋ยวนั่นเอาไป
พริกแดงครับเป็นมัดเลยพี่น้องแข้งขาดี เป็นมัดเป็นมัดเลยครับพี่น้องแข้งขาดีพริกแดง คือว่า น่าซื้อน่าใส่ครับพี่น้องน่าจับต้องได้ราคา น่าเลี้ยงนะพี่น้องเด้อ
แม่มันน่ะมันบอกว่าโค้มโตมาผ่านรอบแล้ว จะมาให้ตรวจซื่อ
พร้อมโตมาพันแล้วรอบแล้วเพิ่นว่ามาเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเอา
เพราะว่าลูกมันได้5 เดือนแม่
ครับเอาไปรุ่นเอาเนาะ เปิดได้3เด้อพี่น้องเด้อซื้อ2ได้3ซื้อ2ได้3ครับพี่น้องขออนุญาตนะครับอาจจะบ่เก่งปานใดอยู่ในห่ม ลมหนาวดีว่อยๆครับพี่น้องปีใหม่นี่เอาฝากเบอร์โทรนะครับห้อยลั่น
083
083
947
947
0615
0615ห้อยลั่นนามนนะครับ
ครับผม
นมดีซีเต้าเนาะ
นมดีซี
บ่มีเต้านี้นะครับพ่อเนาะ
บ่
ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับเด้อ ครับ นมดีนมงามนะครับเด้อ
นี่ตรงนี้ได้จ้อยนั่นเหรอ
ขาดน้ำเลี้ยงเนาะ หน้านี้มันกินเฟียงอย่างเดียวครับผม หน้านี้บ่มีหญ้าเขียวพี่น้อง
กินนมนั่นนะ
หญ้าเขียวหน่อยครับพี่น้อง ลูกกินนม เขาเล่นนมเนาะครับเนาะ ลูกกินนม 47,000
อยู่หญ้า
เขาแบบนี้เขาเอิ้นเขาหยังเนาะ
เอิ้นว่าเขาดอธรรมดา
เขาดอ เป็นงัวไทยใหญ่
แม่น
งัวไทยกลาง
ไทยกลางสิเป็นอีกแบบนึง หูกินบ่นี่
นั่นน่ะ หูกินนะครับ
ไทยกลางเป็นแบบนี้ อันนี้ไทยใหญ่
ไทยใหญ่
อันนั้นนี่หูกระทบ
ครับผม หูกระทบ
หูกระทบมันต้องก่ายปาก
47,000 ครับ โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อรองกันได้ คุยกันได้ ส่ง 50 กิโลครับ ฟรีครับพี่น้อง นามนบริเวณนี้ ส่งได้นะครับ บริเวณนามนสมเด็จครับพี่น้อง
ได้ ถ้าไกลก็ว่าอีกแบบนึง ซอยค่าน้ำมัน
ครับ ถือว่าเนื้อหนังโครงสร้างใหญ่ดีครับ ใหญ่ๆ มีเบอร์มีลึงครับพี่น้อง ขอบคุณครับ โอเคครับ มันๆ ครับผม นี่จ้อยก็อยากได้
20,000 กว่า
ไอ้งัวน้อย แม่นงัวอีหยังน้อยๆ นี่
ไอ้กี้
ไทย งัวไทยบ่นี่
ไอ้กี้
ไทยกี้คักนี่บ่
แม่น
โอ้ เว้าดีๆ ม่วนๆ ไปเว้าให้แน่นะ งัวไทยกี้นี่นะ
ไหนล่ะ เจ้าสิเอาบ่
บ่ เว้าตัดใจ บ่เลี้ยงแล้วงัวนี่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่ ตัวนี้หลายปานใดครับแม่
แม่ลูก
เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ แม่ลูก ลูกแม่บ่ครับ
ลูกผู้
ลูกผู้
47,000
47,000
แม่มัน 7 เดือนก็ 47,000
นี่ก็แม่มัน 7 เดือน 47,000 ท้องสายเลือดได้ไหมครับ
อันนั้นพันละ อันอีหยังอันนั้น 200 ล้าน
200 ล้าน
อีโก้
7 เดือน ยูโก้นะครับเด้อ ยูโก้ 200 ล้าน 7 เดือนนะพี่น้อง 47,000 คือกัน
47,000
ราคาคุย ราคาคุยกันได้นะครับเนาะ ต่อรองได้คือเก่านะครับ พี่น้อง แม่ลูกแม่ก็ 47,000 ท้อง ลูกผู้บ่
ลูกผู้ แต่ว่าอันกินหญ้าดี มันคือท้อง กินหญ้าดีฮะเนี่ย
หน้าดำปากดำ คิ้ว เอ้ย ขอบตาดำ หูดำเนาะ
ได้เบิด ได้ครบเครื่อง
ครบเครื่องกับโบดนะครับเนาะ ขาดำ ความสูงเฮาประมาณ 140
โอ้ 160
160
สูง 160
ลูกผู้นะครับเด้อ 47,000 ต่อรองได้คือเก่า แม่พินนามนบ่ครับ แม่พินนามนนะครับเด้อ ราคาต่อรองกันได้ เล็บแข้งเล็บขาดี บ่มีตำหนิหยัง ประกันตำหนิครับ นมดีสี่เต้านะครับ นมงามๆ นะครับเด้อ ชัดเจนครับ ลึงบือ มีบือมีลึง ท้องใหญ่ดีครับพี่น้อง กินหญ้าโครงสร้างใหญ่ นี่ลูกเขาพี่น้อง 47,000 ลูกผู้นะครับพี่น้องเด้อ เอฟซีสุขทุกคน ลูกผู้ ลูกผู้ 47,000 แม่เพชรนามนครับ เบอร์โทรใต้คลิปสนใจ 47,000 ขายกันเองวันเดียวกัน
อย่าบัง อย่าบัง ไปเสียบไป เดี๋ยวไม่เสียบ
โบดรถโตเด้อพี่น้อง มีบือมีลึงพี่น้อง ประกันตำหนิทุกอย่างเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
บ่ถกบ่ถอน หาง
ทุกอย่าง
ดีหางงามเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกอย่าง
กับบั้นท้ายครับผม โอ้ สด มีลูกมาจักโตครับแม่
สองตัว
ลูกสองตัว
ตัวที่สองนั่นน่ะ
ลูกที่สองนะครับเด้อ 47,000 ต่อรองกันได้ครับ ยาวใหญ่ครับ หนาๆ ครึ่งหนึ่ง
งาม ได้เครื่อง
ครับ ได้เครื่องครับ ตัวนี้ก็ 47,000 ครับ ท้อง 7 เดือน ฮิวโก้ 200 ล้าน กับนมดีสี่เต้าครับ บ่ติง ลึงบือครับพี่น้อง เต็ม แข้งขาดำ หางดีครับพี่น้อง เบิ่งบั้นท้ายเขาครับ พิจารณาเบิ่งซอยกันครับพี่น้อง โอ้ งามครับพี่น้อง ความสูง 160 160 บ่แม่
จ้ะ
ได้เบิดบ่ครับ ได้เบิดบ่โบด
ได้เบิด ได้เบิด
แข้งขาดำนะพี่น้อง
บ่มีตำหนิ รับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิทุกอย่าง ท้อง 7 เดือน ประกันท้อง มีใบมีหลอดเนาะแม่เนาะ
มีใบมีหลอด
ครับผม ฝากเบอร์โทรหนะครับแม่
065
065
572
572
3795
3795
จ้ะ
แม่พินนามนนะครับ โทรมาครับพี่น้องสนใจครับ เอฟซีสุผู้สุคนครับ แบ่งปันเบิดนะพี่น้อง มีรถรับส่งฮอดบ้านจักกิโลครับ
จ้ะ พี่ จ้ะ 100 โลจ้ะ 100 กว่าโลก็ส่ง
100 โล ครับ กันได้ราคากันเนาะครับเนาะ จ้ะ คุยกัน
ถ้ามารับหน้าคอกก็ถืกลงอีก
ครับผม รับหน้าคอกก็ถืกครับ ต่อรองได้คุยกันได้ ขอบพระคุณมากครับแม่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มันๆ ครับ โอเคครับผม เอาได้แล้วบ่ โอ้ ก็แดง คือตาถึงแท้ โอ้ เจ้าคือเบิ่งออกตาถึงแท้วะ
ซื้ออย่างเดียว
เนื้อหนังหางเนาะ ย่นครับผม ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ นายฮ้อยจอย เตรียมเอาขึ้นรถเลย แม่สาวบ่ทันสมบ่นี่ บด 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 ขาแข้งขาดำ ขอบตาดำ ขอบหูดำนะครับเด้อ นายฮ้อยล้านอยากได้หลายปานใดครับตัวนี้
เปิด 39
39,000 เด้อครับเด้อ โอ้ หางยังไงมางามแท้พี่น้อง
งามติดโบดครับ
หางปันหางม้าเด้อพี่น้องเด้อ ติดโบดพร้อม เครื่องดำ หลังเป หลังแตก ซื้อมาเดี๋ยวนี้ ขายเดี๋ยวนี้ละพี่น้อง 39,000 พ่อรันคนเดิมครับ เบอร์โทรใต้คลิป โอ้ ลึง งามงาม ถือว่าใหญ่งามครับผม สวย
สีสดพร้อม
สีสด
เล็บสวย
เล็บสวยครับ หัวโหนกโมกกระบาลใหญ่เนาะ 39,000 ครับ พ่อรันคนเดิม โทรมาพี่น้อง แดงจนแสบตา สีแดงสีย่นงามครับพี่น้อง เนื้อย่นย่น สีแดงงามครับผม 39,000 39,000 ต่อรองได้เหมือนเดิม ฮ้อยรัน เดี๋ยวตัดคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณทุกเอฟซีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ปีใหม่นี้ก็โชคดีตลอดไปครับ ให้อย่าพลาดมั่นอย่าต้องนะพี่น้องเด้อ ให้สุขนี้ดีกวดเขา เพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆ ครับผม เอา หวัดดีพ่อ เปิดไลฟ์มันได้พ่อนี่
เห็นแล้วล่ะพ่อ
ไทยอีกแล้ว จักบาท
ขายบ่ได้ดอก มันบ่มีเบอร์โทรศัพท์ของเขา
โอ้ เปิดราคาก็ได้พ่อ เปรียบเทียบ
เนี่ย
อยากได้หลายปานใดพ่อ
8,500
18,500 18,500 แม่สาวเนาะ
เออ แม่สาว
ยาว ถือว่ายาวใหญ่นะครับพี่น้อง ราคานี่จับต้องได้พี่น้อง 18,500 ครับ สีนวลครับผม สีนวลงามนะครับเด้อ ออกหูดำหน้าตาครับ ว่าไทยใหญ่บ่พ่อนี่ ไทยใหญ่ครับ 18,500 ต่อรองได้คุยได้ครับพี่น้อง โอ้ ห้อยอยู่บ้านไหนครับพ่อ
นั่นน่ะ ถามอันนั้นเด้อ นั่นน่ะ ไปเด้อ ไปนั่นน่ะ ขอโทรศัพท์อยู่ไอ้เดินน้ำบ้านนั่น
ครับผม ครับผม
ใส่หมวกเก่าน่ะ ใส่หมวกแก๊ปน่ะ
ครับผม โอเคครับ โอเค บ่เป็นหยังครับผม 18,500 เปรียบเทียบราคาครับผม ตลาดนัดโคกระบือ ตำบลภูดิน อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆ ครับที่รับชม อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนนะ ปีใหม่นี่มาฮอดแล้ว ก็ให้โชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม ต่อไป EP 3 นะครับพี่น้องเด้อ มาสำรวจราคาโคกระบือ ตำบลภูดิน อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันที่ 30 ธันวา 2565 ครับ ต้อนรับปีใหม่ครับ ส่งท้ายปีเก่าครับพี่น้อง ปิดเดือนกันหยุดเข้าดาวครับพี่น้อง สำรวจราคางัวครับพี่น้อง มาหาแม่ห้อยแม่นาง สวัสดีครับแม่นางครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับผม
จ้า
ยังจักโตครับผม
ยังแม่ลูกนี่แหละค่ะ
ลูกคู่นี่บ่ครับผม
แม่นค่ะ
เปิดไปหลายปานใด
เปิดไป 43 ค่ะ
ราคา 43,000 นะครับ
จ้า
คุยกันได้เนาะครับเนาะ
จ้า คุยกันได้
ลูกผู้บ่ครับผม
ลูกผู้ค่ะ
43,000 ครับแม่นางนะครับ เบอร์โทรใต้คลิป โอ้ นมดีสีเต้าเด้อครับเด้อ แข้งขาดี เอามาจักโตครับห้อยมัน
มาเจ็ดแปดตัวครับ
เจ็ดแปดโต เหลือคู่เดียวนี่บ่ครับ โอ้ เหลือครบนี่ครับเนาะ เตรียมสิขึ้นแล้ว กลับแล้ว <laughs> สวยๆ ก็ได้ครับผม ปีใหม่ขายดีเด้อพี่น้องเด้อ แม่นางห้วยผึ้งครับ ใหญ่หนาครับ ดำดีครับพี่น้อง ดำดีสีบ่ตกครับ หางงาม นมดีสีเต้า ลูกผู้ ความสูงประมาณ 140 ได้ครับผม หัวโหนกโม่เด้อครับเด้อ โอ้ ถือว่าสุดยอด ถือว่าเข้าท่า
ลูกสติงเล่
ลูกสติงเล่ครับ เป็นมัดๆ เนาะครับเนาะ ผมว่าอยู่มีสายเลือด โอ้ คิดในใจ
แม่น ลูกสติงเล่
สติงเล่นะครับเด้อ งามๆ ย่นๆ เป็นมัดเป็นมัดครับพี่น้อง มีตึง มีเบอร์โทรใต้คลิปครับ แม่นางคนเดิม แม่นางห้วยผึ้งครับผม เจ็ดแปดโตเหลือคู่เดียวครับพี่น้อง เพิ่นขายดีครับมื้อนี้ ต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้อง สวยๆ เลย ถ้าสนใจก็โทรมาครับพี่น้อง โอเคครับ ขอบคุณครับ มันๆ ครับแม่นาง
บ่ได้ แต่มันบ่ขาดดอกล่าง
บ่ขาด แต่มันบ่ได้
มันบ่ได้